วันนี้ผมขอพาทุกท่านไปดู Thai Street Food ที่ฮัมบวร์กนะครับ หลายๆ คนก็คงทราบดีแล้วว่า Thai Street Food เราเนี่ยขึ้นชื่อในระดับโลก วันนี้เรามาดูกันที่กลางใจเมืองฮัมบวร์กเลยนะครับ ประเทศเยอรมนี
น้องคนนี้คนสวย
ครับผม
คนสวยเป็นคนทำ
อ๋อครับ
อันนี้อันนี้ติดตลาด อันนี้ดีมาก
หมายถึงว่าแมงโก้หรือว่าน้องเขาฮะ
ทั้งสอง
พบความรู้แบบไม่มีห่วงกับ ดร.ชวงในเยอรมัน ครับวันนี้ผมมางานพิเศษนะที่อยู่ในฮัมบวร์กคืองาน Thai Street Food นะครับที่จัดในฮัมบวร์กวันนี้วันที่ 29 กันยาปี 67 นะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่นานๆ จะเกิดขึ้นดีในช่วงอากาศดีๆ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีบรรยากาศเอาให้ดูอีกที มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยน่ากินมากเท่าไหร่นะข้าวเหนียวมะม่วงเท่าไหร่ครับ Do you know how much? Seven euro. โอเค โอเค ผมได้อะไรนะข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้ว เดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับ ว่าอร่อยไหม มีกะทิด้วยนะครับอ่ะโรยกะทิเข้าไป โอเคครับอ่ะเดี๋ยวลองชิมตัวมะม่วงก่อนแล้วกันนะฮะมะม่วงฉ่ำๆเลย อืม เนื้อมะม่วงดีมากเหมือนอยู่เมืองไทยเลยเดี๋ยวมาลองชิมข้าวเหนียวดูนะครับ อืม
ลำไทยเป็นปฐมฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้
อร่อยครับ
ให้กับทุกท่าน
คุณภาพผ่านเป็นแต่ข้าวเหนียวมันจะเย็นนิดนึงแต่ แต่ไม่ได้เยอะแยะอะไร ไม่ได้แย่อะไรนะครับ โอเค มีของเหมือนพวกของทะเลอะไรเงี้ยนะ ขายขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้อะไรล่ะเฮีย
อ่า
อันนี้สองไม้ห้า
อันนี้ไส้กรอกไส้กรอก
อันนี้สามไม้ห้าอันนี้สามไม้ห้ามีไส้กรอกปลากับหมูค่ะ
งั้นเอา อันนี้เอาสองไม้
อันนี้
อันนี้เอานะครับเสียงดังนิดนึงนะ อันนี้ผมซื้อเป็นอะไรนะ ลูกชิ้นปลากับคุณพี่คนไทยนะครับแต่เสียงมันดังมากเลยอะไม่แน่ใจว่าได้ยินกันหรือเปล่าอืมเดี๋ยวลองชิมดู อร่อยไหมอืม ดีฮะอืม
Ja, fast wie bei mir. Bei
เหมือนลูกชิ้นปลานุ่มๆเนื้อปลาเยอะ
Und es ist nicht mehr so, dass man dann ohne den
อร่อยไหมอร่อยไหมปลาแอนลูกชิ้นปลาอร่อยไหมอร่อยนะ
อืม มีชาไทยขายอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับแม่ค้าก็เป็นคนไทยนะฮะโอเคพี่มาจากไหนครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ มาจากไหนดีอะ
เอออันนี้พี่ขายอะไรดีกว่า ง่ายๆดี
ขายอ่าขายน้ำจ้า
ขายน้ำโอเค
ขาย mango shake นะจ๊ะ
โอเคครับ
mango shake มีการ mango shake แล้วก็มีน้ำแข็งใสจ้า แล้วก็ขายอ่าชาไทย
ชาไทย
ชาไทย
โอเค
อ่า ชาไทยแล้วก็
แล้ว แล้วพี่มาจากไหนครับ
มาจากเมืองไทยค่ะใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามาจากเมืองไหน
ไม่ใช่ มาจากฮัมบวร์กอยู่ฮัมบวร์กจ้าใช่
อ๋ออยู่ฮัมบวร์กเหมือนกันอ๋ออยู่เหมือนกันผมก็อยู่ที่นี่แหละ
อยู่ฮัมบวร์กใช่
อ๋อครับผม ก็แล้วมาขายได้ไงครับ
มาขายได้ไงอ่า สามีเธอเป็นผู้จัด อ่าสามีเป็นผู้จัด
โอ้นี่เรามาคุยกับถูกคน
สามี เออมาสามีเป็นผู้จัดจ้า
อ๋อเหรอครับโอ้
จัดปีละอ่าห้าครั้ง เฉพาะที่นี่
ห้าครั้ง เฉพาะที่นี่เหรอ
บอกเขาไปจัดมากี่ปีแล้วคะ จัดมาสี่ห้าปีแล้วจ้า
โอ้ยนี่ก็รวยมากเลยนะ
โอ้อยากรวยอยู่
<laughs>
ตังเข้าแล้วก็ตังออกไง
อ๋อตาค้าอ๋อโอเค
เออเข้าแล้วก็ออกใช้หมดแล้ว
ครับผมแต่ร้านเด็ดของที่นี่คืออะไรครับ ของเด็ด
ของเด็ดเลยเหรอ
เออของเด็ดเลย
ของเด็ดอะไรต้องเป็น mango shake มากกว่าแต่ว่าน้องน้องเป็นคนน้องเป็นคนทำจ้าน้องคนนี้คนสวย
อ๋อน้องคนสวยครับผม
คนสวยเป็นคนทำ
อ๋อครับ
อันนี้อันนี้ติดตลาด อันนี้ดีมากเออ
หมายถึงว่า mango หรือว่าน้องเขาฮะ
ทั้งสอง อันนี้ก็ติดตลาดนะ
โอเค
ยังโสดจ้ะยังโสด
อ๋ออ่าได้ได้เดี๋ยว
ยังโสด
ครับผม ได้ครับผม
ใครใครต้องการติดต่อได้
งานนี้มันจัดปีละห้าครั้ง
ปีละอาโซประมาณประมาณห้าห้าครั้ง เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ
เดือนละหนึ่งครั้ง
ใช่ เฉพาะที่นี่ เพราะว่าดิวกับที่นี่ไว้
เป็นเฉพาะช่วงหน้าร้อน
หน้าหน้าร้อนเริ่มเริ่มสักสิ้นเดือนสี่
ซีซั่นสี่
สิ้นเดือนสามสี่สิ้นเดือนสี่เออ ประมาณประมาณเดือนห้าต้นต้นๆแล้วก็จากเดือนห้าก็จะมีหนึ่งครั้งต่อเดือน
ครับผม อืม
แล้วก็ถึงก็ประมาณเดือนนี้แล้วก็จะหยุด
อ่าอ่า
เพราะว่าเริ่มหนาวแล้ว
ครับผม ได้ครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม โอเค ตรงนี้มีขนมครกขายด้วยนะครับ
ค่ะ
เอ่อแม่ค้าขายนมครกมาบ่อยไหมครับ เห็นร้านงานนี้
มาเดือนละครั้งค่ะ
ออเดือนละครั้งเขาเห็นว่างานนี้จัดปีหนึ่งห้าหกครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จะจัดเริ่มประมาณหน้าเดือนเมษาจ้ะ
แล้ว อ๋อครับ ก็แล้ว
เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะหนาว
ขายดีไหมฮะ
ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวขายดีค่ะ หน้าร้อนก็พอได้เรื่อยๆค่ะ
อืมครับมีขนมครกอะไรบ้างเนี่ย
มีวันนี้มีไส้เอ่อเผือกได้จ้ะต้นหอมข้าวโพดฟักทองค่ะ
พี่ขอขออภัย เออแล้วฝรั่งกับคนไทยใครซื้อเยอะกันฮะ
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ครึ่ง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 อ๋อครับงั้นขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุยเลยเลยขอบคุณครับผมอะมีมีเพื่อนเอามาให้ชิม โอเค ไส้ร่วงไส้หลุดครับไส้หลุดไส้หลุด โอเคโอ้ร้อนมาก เดี๋ยวลองชิมดู เดี๋ยวขอชิมดูครับว่าอร่อยไหม อืม ร้อนมาก ร้อนสุด เห็นควันไหมฮะ อืม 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 โอ้ย สดมาก อืม อ่าอร่อย เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อนะฮะ
ไงคะ
ครับผมเออพี่เป็นคนที่ไหนครับ อยู่เป็นคน
คนทำบวกค่ะ
เป็นคนฮัมบวร์กอยู่ที่นี่เนาะ
อยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ ก็มาขายเห็นว่าที่นี่ขายห้าหกครั้งต่อปีใช่ไหมครับ พี่มาทุกครั้งเลยไหมฮะ
เอ่อใช่แทบแทบทุกครั้งนอกจากถ้าไม่ไม่สบายก็จะไม่มาค่ะ
อ๋อ ผมผมชื่อชวงนะครับ พี่ชื่ออะไรนะฮะ
พี่เจเจจ้ะ
พี่เจเจ พี่เจเจเอ่อมาอยู่เยอรมันนานแล้วยังครับ
เอ่อลูกชายยี่สิบสองแล้วค่ะ
อยู่สายยี่สิบสองอ่าแสดงว่าอยู่ที่เนี้ยก็ต้องมียี่สิบสองบวกละ
ยี่เอ่ออยู่ยี่สิบสามปีแล้วเพราะลูกชายยี่สิบสองยี่สิบสามปีกว่า
อยู่สามปี ดีไหมฮะอยู่เยอรมันเนี่ยดีไหม
ก็พอได้ดีกว่าอยู่เมืองไทย
มันมันถ้าพูดถึงดีกว่าดียังไงฮะ
เอ่อ ก็คือบ้านเราเศรษฐกิจไม่ดีที่นี่ถ้าเราตกงานรัฐบาลก็รับเลี้ยงไม่เหมือนเมืองไทย
อืม แต่ภาษีดุเหลือเกิน
ใช่ที่นี่ถ้าถ้าเบอร์หนึ่งสี่สิบหกสิบนะคะ เสียภาษีสี่สิบแล้วเราได้แค่หกสิบเปอร์เซ็น
ครับ
ถ้าแต่งงานก็ลดมาหน่อยเนอะเออถ้ามีลูก
เหลือสามสิบ หกสิบห้าสามห้า
ถ้ามีลูกก็ลดไปอีก
อ่ามีลูกก็ได้เดือนละสองร้อยห้าสิบต่อยูโรยูโรต่อเดือนต่อคน
เออใช่
ครับผม แล้ววันนี้มาขายหมูไก่ปิ้งอย่างเดียวเลยนะฮะ
มีไก่แล้วก็คอคอหมูย่างไม่มีคนซื้อเลยเนี่ย
เหรอฮะ
เหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
โอ้
มีแต่คนกินไก่กัน
ขายยังไงครับ ขายยังไงเดี๋ยวผมอยากซื้อเหมือนกัน
อ่าเออชิ้นละห้าออย แล้วก็พร้อมไอ้น้ำจิ้มอ่าไอ้น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้ก็ห้า
งั้นผมเอาเอาชิ้นหนึ่ง
ย่างเนาะ
เอาย่างครับ มีมีข้าวเหนียวไหม
มีค่ะ
ข้าวเหนียวกี่ออยครับ
ข้าวเหนียวสอง
สองออยโอเค ได้ครับซื้อคอหมูย่าง อืมซื้อนานแล้วมันเลยไม่ค่อยเย็นนะฮะเมื่อกี้คุยกับคุณลุงเยอรมัน คุยถึงว่าคุณลุงเขาไปเยือนไทยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ได้ความรู้ดี นี่วันนี้มาขายส้มตำเหรอครับ
ค่ะขายส้มตำมาเลยค่ะ อาหารร้านคุณเหมียวส้มตำนะคะ
เหรอฮะขายที่ขายที่นี่มานานยังครับ มากี่
นานแล้วค่ะ ทุกปีเราจะมาที่นี่ปีละสองสามครั้งตลอด
มาสามปีแล้วเหรอฮะ
สามปีแล้ว
อ๋อสามปีแล้ว
ค่ะ
มาอยู่เยอรมันนานยังครับ
อ๋อสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วโอ้โห
อยู่จนแก่แล้ว
อยู่จนแก่อยู่เยอรมันมากก็อยู่เมืองไทยแล้วมั้งฮะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะน่ากิน มาก
The best da Peter ขอบคุณนะคะที่มาแวะอุดหนุนกันขอบคุณมาก
โอเค
ๆ เลยนะคะ เรามีปลาทอดนะคะ
ครับผม
เป็นเซตแบบว่าเขาเรียกว่าเมี่ยงปลา
เลี้ยงปลา
มีมีเซตแบบว่า มีผักมีขนมจีน มีน้ำจิ้มให้นะคะ
นี่น้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
ตำก็ตำหมูยอ นี่น้ำจิ้มปลาค่ะ
โอเคฮะ
เดี๋ยวให้น้องเขาชิมก่อน มันต้องออกเปรี้ยวหวาน เอาเอามือจับ เอาแบบว่าไทยๆเรานี่แหละ เปรี้ยวหวานไหม
Machen wir 30 bitte.
โอ้ยน้ำลายไหลแทน ขอเปรี้ยวนิดนึงได้
ได้ค่ะ บ้านเรามีสวนมะนาวเองไม่ต้องกลัว เอ่อ dreißig
แล้วน้องเอาตำอะไรต่อไปนะ
Danke
ปลา ปลาร้าเผ็ด เผ็ดค่ะค่ะ น้องเขาเจ๊ใส่ผักให้น้องหน่อย
อันนี้ของใคร
ของน้องตำไทยเดี๋ยวเอาปลาร้าให้น้องเขาก่อนแล้วค่อยตำไทยให้ใหญ่ได้ได้ได้ถ่ายเลย
ติชมได้นะคะ ติชมได้นะคะ ถ้าไม่อร่อยยังไงมาด่าเพราะอีนี่ตาม คุณน้องช้อนซ่อมอะไรอยู่ด้านนี้นะคะ กระดงกระดาษ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
Sie sind alleine?
ปลาร้า
Ein Moment bitte. Bekommen Sie Fisch. แล้วตามไทย
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบน้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังตึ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 งตัง น้องเอ๋ยขาวจางขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว
ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเรืองอายุมากแล้วสามสิบยังแก้วแก้วสิจนนาทีคุณแม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเคยมาบันกันเมื่อตอนสามสิบโอ้แม่แก้มสองหยิบสี่สิบเธอก็ยังสวย
เซ็กซี่
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Thai Street Food ที่ฮัมบวร์กก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บอกว่าอยู่ที่เยอรมันเนี่ยแหมดูๆไปเนี่ยเหมือนบรรยากาศในเมืองไทยเลยนะครับ เรียกว่าทำให้ชุมชนคนไทยอย่างเราเนี่ยเรียกว่าได้หายคิดถึงประเทศไทยกันไปบ้าง ไม่มากก็น้อย ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญช่วยกด subscribe นะครับกด subscribe ไม่ได้เสียตังค์เลยนะ ช่วยกด subscribe นิดนึงครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ดูมาได้ถึงตรงเนี้ยก็เรียกว่ามีความชื่นชอบ หรือมีอรรถรสที่ได้บางอย่างจากคลิปของเรานะ ผมก็เชื่อว่าผมอยากจะสรรหาคุณภาพ แล้วก็คอนเทนต์ดีๆมาให้กับทุกคนต่อ ๆ ไปนะครับ
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือจะมากแล้วสามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าเจ็บโอ้แม่มะพร้าวละกัน
น้องเกิดมาบันกันเมื่อตอนสามสิบโอ้แม่แก้มสองหยิบสี่สิบ เธอก็ยังสวย
ดูสิอย่างสวย
หกสิบ
ก็สวย
ยี่สิบดูสิยังสวย
เอา
เจ็ดสิบ
นี่ยังสวย แปดสิบ
ยี่สิบก็สวยหมด
สวยไปหมดทุกคนนะ เออขอเสียงสาวสวยสุดเซ็กซี่หน่อยเร็วใครสวยยกมือขึ้นนะ
สวยทั้งนั้นเลย
สวยหมด
ที่มา